I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ผม เพิ่งจะได้ทำคลิปรถคันนี้นะ ตั้งแต่ไปรับตัวมา โอ้โห ยุ่งมากเลย เพราะว่าเร่งสุดๆครับ เอามานี่วันที่5อันนี้วันที่7นะครับ รถก็จะเสร็จแล้วแหละ เนี่ยเอามาวันนี้เอามาใส่ยางนะครับ รถคันนี้ชื่อ เจ้า ปังปอน นะครับคันนี้ เจ้าปังปอน โอ้ชื่อเพราะเนาะ ชื่อน่ารักมากปังปอน ใส่ยาง 9.5 แล้วก็ จะ มีฝาครอบล้อ เอาขึ้นรถสไลด์มาเลยนะ เพราะว่า รถยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับ ก็เหลือ ทำไฟตอนนี้ยกดัมยังไม่ได้ เหลือไปทำไฟ เดินสวิตช์แต่ลม แล้วก็เสริมแหนบหน้าครับแหนบหน้าเราก็เอามาเสริม นะครับนี่ออกจากร้านยางก็คือจะเข้า เสริมแหนบเลย จะเอาพวกระบบเสริมแหนบอะไรให้เสร็จในคืนนี้เลย นะ ข้างหน้าก็ เอาไปแก้เคลือบครับเอาไปเคลือบ เอาไปแก้สีใหม่เพราะว่าวันนั้นทำตอนกลางคืน มันไม่ผ่านก็เลยเอาสีของเขามาแล้วก็เอาไปทำใหม่ นะครับเหลือชายกันชนยังไม่ใส่เพราะว่าเรายังไม่เสริมแหนบ ถ้ายังไม่เสริมแหนบเรากลัวว่าถ้าเอาขึ้นถาดสไลด์กลัวมันจะถูก ก็เลยยังไม่ใส่ชายกันชนนะครับ มีไฟ daylight ด้วยชายกันชน นะครับข้างหน้าก็ ยังขาดหมวก ตอนนี้เราก็ใส่ให้เป็น รูปดาว แล้วก็ใส่เป็นโครเมียมตรงนี้ เหลือหมวกครับ หมวกช่างแก๊ปซิ่งครับหมวก ขากระจกจอจานครับ เรียงกระจกนาซา นะครับ ข้างหน้านี้ไม่ได้เลดนะเป็นกระจังเลดโลโก้เลดนะครับแต่เป็นสีถ้าเป็นเลดหมดไม่สวยครับเห็นแล้วหลายคันแล้วมันเสียดายเนื้อสีเนาะ ก็เลย ส่วนตัวนะส่วนตัวผมว่ามันเป็นเลดเงาเกินไปอ่ะให้มันมีเนื้อสีด้วยมันถึงจะสวย นะครับ นี่ก็ใส่กันศาสตร์ใส่บันไดข้างเก๋ง นะครับ พวกนี้ผมให้หมดนะเนี่ย บางตอก็ใส่เป็นซีรีส์7ครับ บางตอ แพงกว่าหน่อยก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าอาศัยว่าลูกค้าก็จะได้ของสวยๆไป กำลังเปลี่ยนล้อ ท่อไอเสียก็เพิ่งจะเสร็จครับ เพิ่งจะทำเสร็จ เดี๋ยวกลับไปก็ไปทาสี ท่อไอเสียโคตรโหด ใส่ยางรอแล้วทีนี้เหลือฝาครอบ ใส่ฝาครอบเข้าไปคือสุดนะครับทีนี้ เงาวับ บังโคลนช่างแก๊ปส่งมาพร้อมหมวกครับบังโคลนเลดนะครับ โคลนเลด ผ้าใบก็ถ้ายกขึ้นก็จะพอดี เพราะว่าเราจะยกขึ้นอีกเยอะอยู่ นะครับ นี่มี เอาแหนบมาเสริมมาดูนี่ เป็นแหนบใหม่นะครับ เอาแหนบมาเสริม แล้วก็จะเสริมตัวเล็กเข้าไปอีกนะครับหนุนขึ้นให้มันสูงเลย เสริมเยอะกว่านี้ไม่ได้ครับโอ้โหกระโดด หัวกระแทกแน่นอน นะ เข้าไปข้างหลังก็จะใส่น้ำยาขัดเงาจะล้างออกขัดเงาครับ สีสว่างครับสวยมากครับสีนี้มีอมชมพูก็ทำให้รถเราไม่มืดครับ ออกสว่างสว่างก็สวยครับ ถ้าใครสนใจรถก็ ทักเข้ามาได้นะครับยังรับ ทีละคันผมทำทีละคันนะครับรับเรื่อยๆนะ รับเรื่อยๆ เรา ทำทีละคันพอ เพราะว่าเรา แรงงานเราน้อยครับแต่เน้นคุณภาพนะ กว่าจะเสร็จทีละคัน เราต้อง ย้ายหัวลากแคสซีไปที่ปาจีน แล้วก็ไปรับกลับมานี่คือค่าใช้จ่ายนี่20,000ละ <laughs> นะ20,000แล้วแล้วก็แถม ของแถมนี่ ซุปเปอร์คุ้มอ่ะ บันได <laughs> นับดูของแถมได้เลย สุดมากนะครับ เราต้องใช้รถลากนะ เพราะว่า <laughs> ต้องใช้เป็นเทนนะเพราะว่า กลัวมันลุยฝนไง ผมกะไว้อยู่แล้วฝนมันต้องตกถ้าผมทำรถอ่ะ ก็เลยเอาเบนเทนลากมาชัวร์กว่า เพราะว่าไฟมันยังไม่มียังไม่ต่อไฟพรุ่งนี้ต่อไฟครับช่างไฟนัดไว้แล้ว ใส่ยางเสร็จเรียบร้อยก็ ร้านเดิมครับ สมบูรณ์เจริญยางยนต์ครับ โอ้แต่คันนี้มันยาวสวยครับลงตัวมากเลยช่วงล้อช่วงอะไรมันอ่ะ4 เมตรนะครับกระบะ4 เมตร นะครับช่วงห่างระหว่างหัวกับกระบะเนี่ยประมาณ เกือบ20 เซนนะประมาณ15-16 เซน นะครับไม่ใกล้จนเกินไปนะครับไม่ทำให้เครื่องอุณหภูมิหรือว่าอากาศร้อนๆอยู่แถวนั้น อุดอู้นะครับก็ระบายได้ นะ อันนี้ก็มัดแค่ก็มารอแค่4 ตัวเพราะว่าเราไปไม่ไกลเราไปแค่ สารคามไปทีนี้ก็ไป ทำเสริมแหนบหน้าครับ เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนค่ายาง เบนเทนนี่เวลาโครเมียมมันโดนฝนนี่เงาดีเนาะ เหลือไอ้ตรงหน้าผากไหม ใช่ไหม ไอ้ตรงหน้าผากนั้นน่ะ ถ้าได้เลทนี่สวยเลย สั่งมาแล้วแต่มันไม่ถูก โอ้ย ได้เก็บกระทะลูกหนึ่งครับเพราะว่า มันขี้เหร่ ได้เก็บงานกระทะลูกหนึ่ง ดูมึงเดี๋ยวมันหลุดอ่ะดึงดีๆ เอาใบหลังก็ลอยขึ้นพอดีครับ ต้องดึงโซ่ด้านข้างขึ้นอีก ดึงข้างนี้ขึ้นข้างนี้ขึ้นครับ ดึงขึ้น อย่างละข้อ โอเค นะครับเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูทรงกันหน่อยครับหลังจากที่ยกหน้าขึ้นแล้วครับ ยกหน้าขึ้นแล้วก็พอดีเลยนะเป๊ะเลย ทรงสวยครับ นี่ ทรงมันได้ครับ ที่แรกหน้ามันก้มเนาะ ผมก็เลยเติมแหนบ รับน้ำหนักไป2แล้วก็แหนบเสริมอีก2ข้างละ2เอ้ยไม่ใช่ แหนบรับน้ำหนัก2แหนบเสริม2เป็นข้างละ4ตัว นะครับ ให้ดู นี่ครับ น็อตสแลก ยังไม่ได้ใส่1ตัวเดี๋ยวอยู่นี่ เพราะว่า เราทำหล่นไว้ที่บ้าน1ตัว เราต้องเอาออกมาก่อนจะลืม นี่น็อตสแลก1ตัว นี่ครับ ไม่งั้นลืม ทำหล่นไว้ที่บ้าน นะครับฝั่งนี้ก็เรียบร้อยนะ ถ้าไม่ก้มดูเมื่อกี้ลืมนะ วันนี้โอเค แหนบใหญ่ แล้วน้ำหนัก2แหนบ หนุน อีก2ครับเป็น วางไว้ตรงนี้เลย มันถึงไม่ลืมเปิดประตูมาเจอเลย สีสวยครับ ตรงนี้ใส่หมวกใส่ฝากระโปรง แล้วก็ใส่บังโคลนหลังครับมาแล้วครับของมาแล้วเดี๋ยวไปดูกัน ฝาครอบล้อครับ ไม่น่าเชื่อว่าเสร็จทัน จากวันที่5จะไปส่งวันที่10ตอนเย็นวันที่10นี่ครับหมวก กับบางคนนะครับ แก๊กแก๊ปซิ่ง โอเคครับ ก็ รายงานเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวถ้าเสร็จเดี๋ยวดูอีกหนึ่งคลิปครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอให้ทุกท่านจงร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ